สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ช็อกโกแลตนูเทลล่ากันนั่นเองนะมาเรามีพร้อมนะไหนพร้อมเจ๊ไปไหนแล้วอ่ะ พร้อมกระปุกไปไหนแล้ว ฮัลโหล นี่เจอแล้วนะคะเรามีพร้อมด้วยกินเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างด้วยน้ำอุ่นนะเพราะว่ามันอาจจะออกยากนิดนึงนะคะล้างด้วยน้ำอุ่นแล้วก็เอามาทำเป็นสไลม์ช็อกโกแลตกันนะคะวันนี้เรามีพร้อมค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาแกะน้ำยาชุดใหญ่ของพี่ภากันเลยนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนนะคะน้ำยาชุดใหญ่ชุดเล็กแล้วก็สไลม์กระปุกนะคะ ฟรีค่าส่ง EMS นะคะส่งด่วนนะฟรีเลยนะคะราคาตามนั้นเนาะถ้ายังไงลองเข้าไปดูในแฟนเพจปาปาภาไทยแลนด์หรือว่าในไลน์พี่ภาก็ได้เนาะแกะกันเลยค่ะ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ในชุดนะคะก็มีทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะไม่ได้ลดอะไรลงนะคะถึงจะฟรีค่าส่งแต่ว่ายังเหมือนเดิมนะคะมีกาว2ขวดค่ะกาวฝาสีเหลืองนะคะแล้วก็มีน้ำยา1ขวดค่ะมีกระปุก9อันมีไม้พายมีถ้วยตวงนะคะมีวิธีทำนะคะแล้วก็มีสีมีกลิ่นนะคะมีสี5สีค่ะมีกลิ่น6กลิ่นนะคะแล้วก็มีกากเพชร1ซองแล้วก็ผงมุก1ซองนะคะกากเพชรวันนี้เราได้สีฟ้า แต่ว่าเราจะมาทำสีช็อกโกแลตกันค่ะถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ถ้วยนะคะ1/2นะคะ2ถ้วยนะคะประมาณจริงๆแล้วก็น่าจะประมาณ2ถ้วยนั่นแหละเนาะ เยอะกว่าไหมประมาณนั้นนะคะใส่กาวนะคะลงไป พี่ภาจะใช้2นะคะแต่ว่าไม่เต็มค่ะแบบนี้ประมาณนี้1 2วันนี้เราต้องมีสีช็อกโกแลตเพิ่มเติมนะคะ เราอาจจะต้องใส่สีช็อกโกแลตเข้าไปเยอะหน่อยนะคะเพื่อที่ให้เขาเป็นเนื้อ ช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ สีช็อกโกแลตนะคะ117นะคะรหัสเขาค่ะเราก็ใส่เข้าไปนะคะประมาณหนึ่ง ให้เขาเป็นสีที่เข้มข้นนะคะนี่ใส่เพียวๆอย่างนี้เลยนะเห็นไหมอุ้ยเหมือนเลยดูสิ ดูสิ ต้องใส่เยอะหน่อยค่ะ ถ้าใส่น้อยจะไม่ค่อยเหมือนนะ วิสวย <laughs> ว้าวว้าวว้าวนี่ยังไม่ละลายไม่หมดนะ เราก็ต้องตีเขาให้ละลายให้หมดนะ เดี๋ยวพี่ภาขอใส่กาวน้ำขุ่นนิดนึงแล้วกันเนาะ วันนี้เอาเตรียมมาด้วย แบบว่าไม่ได้ตวงนะ ประมาณ ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ เพื่อความเจ้มจนนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เหมือนเลยดูสิ ความหนืดหนืดแบบว่าหนึบหนับนะคะ คนค่ะ สีเหมือนหรือยัง ถ้าเรามีกลิ่นช็อกโกแลตเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ พี่ภามีแต่ว่าหาไม่เจอ <laughs> เพื่อ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กันเลยนะคะ เป็นน้ำยาทำสไลม์พี่ภานะคะ ประมาณ 1/4 นะคะ ถ้วยตวงใส่ไป1ถ้วยเลยนะทำสไลม์ปาปาภา ใส่เข้าไป1ถ้วยเลยนะคะ ว้าว แบบนี้เราก็ทำการคนนะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โห แค่นี้ก็จะจับตัวเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาไปนวดนวดนะคะ ให้เขาเข้ากันมากไปกว่านี้ค่ะ มันก็จะหนึบหนึบหน่อยเห็นไหมหนึบหนึบหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่กาวน้ำข้นลงไปด้วย ก็จะยิ่งทำให้หนึบมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำยาทำสไลม์พี่ภาก็สามารถใช้ได้ข้นแล้วก็กาวน้ำใสกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ต้องนวดจนกว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ นวดเลยค่ะ
Who lives on Drury Lane?
ได้แล้วทำง่ายมากๆเลยอ่ะ แล้วก็สีสวยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบสีนี้มากเลยนะ เป็นช็อกโกแลตมากๆเลยอ่ะ แต่ว่าห้ามรับประทานนะคะ น้องๆคนไหนเล่นเสร็จต้องล้างมือนะคะ ถึงเราจะมีพร้อมที่เหมือนของจริงก็ตามนะ เราก็ต้องเก็บให้ดีนะคะ ถ้ามีน้องเล็กๆนะคะ เราควรเก็บไว้ที่สูงนะคะ ไม่ควรจะทิ้งเอาไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะคิดว่าเป็นช็อกโกแลตจริงๆนะคะ จะเอาไปทานจะแย่เลยนะคะ ค่ะ ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ที่เราจะมาใส่กระปุกช็อกโกแลตกันค่ะ ไม่รู้ว่าใส่แล้วจะพอดีไหมนะ เปิดเลยนะคะ ลองใส่ดูนะ ว้าว เหมือนมากเลย นี่มีตดด้วย นี่แถมตด นี่ แถมตดเป็นสลามตดไง แถมตดด้วย เหมือนมากๆ ขอบอก สีสันสวยสดใสดูสิ โอ้ my god <laughs> เหมือนเนาะนี่มันก็สามารถเก็บได้ด้วยนะมันก็จะแบบว่ามีฝาปิดได้ด้วยอ่ะถ้าอย่างนั้นนะพี่ภาคิดว่ามีความคิดดีๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกระปุกนี้อย่างเดียวไงกระปุกอย่างอื่นที่เราซื้อมาแล้วรับประทานแล้วก็มาล้างแล้วก็เอามาใส่ได้เนาะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อพวกนี้มาเพิ่มเติมนะคะเพราะน้องๆชอบถามว่ากระปุกแบบนี้ซื้อที่ไหนพี่ภาก็คือซื้อที่ร้านเบเกอรี่แต่บางที่ร้านเบเกอรี่อยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบว่าลำบากนิดนึงที่จะออกไปหาซื้อเนาะแล้วก็เอาแบบอย่างเงี้ยค่ะตามบ้านเอามาทำได้แต่ว่าเราต้องแยกไว้นะคะของกินก็ส่วนของกินแล้วก็เป็นของเล่นก็ส่วนของเล่นแยกไว้อย่างชัดเจนเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin.